สรุปผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชน อำเภอค้อวังประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามนโยบายของศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนเป็นส่วนราชการกลางสังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดยโสธร โดยได้รับงบประมาณการสร้างอาคารจากสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน สถานที่ตั้งเยื้องที่ว่าการอำเภอค้อวัง มีทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัย และการบริการที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังบริหารงานโดย นายประสิทธิ์ชัยทองปน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศนอำเภอค้อวัง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง นางสาวนพนันท์นนทศรตำแหน่งบรรณารักษ์เป็นผู้บริหารงานห้องสมุด การให้บริการ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปิดให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ มีจำนวนหนังสือและสื่อต่างๆจำนวน สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายชื่อ จำนวนผู้ใช้บริการในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คน ผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องสมุด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่ง มีดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย สองร้อยแปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยหกสิบ คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบ คน โครงการบ้านหนังสือชุมชนเป้าหมาย สามสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบ คน โครงการส่งเสริมการอ่านเฉลิมพระเกียรติเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อย คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ